มือนะครับ
บนฐานคือสราชวงศ์ครับ เอามาเบิ่งนั่งต่อสราชวงศ์กันนะครับผม
นครตั้งใหญ่ อาต้องไปเลยที่งานสราชวงศ์นะครับ
อันนี้เจ
สราชวงศ์
แอนนะครับผมอันนี้น้องยังครับนั่งต่อ ชื่อน้องยัง
เอาไปลงใจเราไปนะ
น้องเหนือนะครับผมโอ้โหนะครับผมน้องเหนือนะครับเมื่อนี้มาล่อรุ่นเลขสี่ร้อยไปน้ำกันนะครับผม
อันนี้คือไทยสราชวงศ์
ส ราชวงศ์นะครับผมนี่นะครับ
หลังจากบังไฟบางนี้แล้วปืนนะครับพี่น้องขอทุกท่านเดินทางกลับไปสวัสดิภาพ
แก้วนะครับผม
แต่จะลืมเบอร์หอจกรนะครับ
มื่อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านน้องแสงนะครับผม บนฐานก็ยังเป็นสราชวงศ์นะครับผมมัดเด็ดมัดสุดท้ายของงานประจำปี บ้านน้องแสงนะครับผมตำบลโพธิ์ไทรอำเภอปะทิวจังหวัดยะโสธรมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ
หาชนะชัย อายเวลาอีกหนึ่งนาทีบังสุดท้ายแล้วละอ้าวสั่งให้ปล่อยแล้วนะครับคนก็อยากเอาบังไฟไปโดน บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูงลงไกลๆในเวลาหลายๆสราชวงศ์ขอให้ทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปแอนไป ตัว ตัวตัวตึงตึงแล้ว มันตัวเด้อเออ อย่าจะเฝ้าปันกัน
ล่างไปลูกล่างไป
สราชวงศ์กะปีศาจหางอีกหนึ่งค่าย แอนเอ้ย แอน นี่ล่ะแอน แล้วก็ปล่อยตัวคือหมันอยู่เนาะแอน อ่าโยกติดแล้วนะครับ
หารุ่นเกิมให้ได้นะครับเบาได้ดีบอนะครับล่อรุ่นล่อเชียร์นะครับผม
ไปออดนะครับสำหรับทีมงานสราชวงศ์
แต่ว่าเห็นแล้วนะครับผมโอ้โห
หัวไฟเยี่ยมได้นะครับ
เอาไปเปิดนะครับรอเล่าเย็นดีเย็น
เบิ่งความเบาของหางกับองศานั่นจะพ่อบอนะครับ
อ่ารอลุ้นรอเชียร์ครับ
ลงบ่ไกลพี่ไกลน้อง
โอ้ภาษาเป็นร่องครับหลุดเกือบกันแล้วครับ
อาสิฟ้าวปั่นกันเด้อเบิ่งกันไปสะก่อนอยู่นำกันสะก่อน
เหลี่ยมแมบเหลี่ยมแมบยุ่งเทิงครับ
บ่ต่ำเด้อพี่น้องอากาศมันดีนะครับ
ต่ำนะครับรอลุ้นกันไปครับ
สองนาทีผ่านไป
สองนาทีผ่านไปครับ ร้อยห้าสิบผ่านไปอ่าเออ
เออ เบิงอาศิวาบ่เบิง ยาสิฟาวบีปันกัน ให้ความสนใจ
เบาครับเบา
ใบแปดสิบผ่านไป
ร้อยแปดสิบผ่านไป เออ
สูง
หามาลุ้นเกิบนะ
เดี๋ยวภาพภาพพี่น้องจัดเย็นตลอดทางนะครับ
เบาไว้เบาไว้
หาอีกร้อยสี่สิบตอนนี้เกือบกันได้แล้วนะครับ
อ่ะ
เบิงเบิงดันเบิง
อ่ะ
เบิงมวยว่างนี่ละ
อ่ะ เบิ่งครับ
เบิ ง
สองร้อยสี่สิบ
อีกร้อยเดียวลูกอีกร้อยเดียว อดเอาบึ้ดเดียวลูก หาเกือบกันลูก โอ้ยแหงเห็นตัวใหญ่แหงลำบากจะเนาะสองร้อยหกสิบผ่านไป
สองร้อยสี่ผ่านไป
เอาเบิ่งกันได้รุ่นกันแล้วพี่น้อง เบิ่งกันไปรุ่นกันไปน้ำเหนือฟ้าขาวนี่พี่น้อง อ่ะ หาหกว่าโดยประมาณ เออ มาถึงตอนนี้เป็นร่องนะครับบั้งไฟเป็นร่องอาจารย์สร้าง เอ้ยเสียดายนะครับมันตึงแห้งนะครับ ฝังตัวลงมาฝ่าขาวแล้วนะครับ เสียดายเสียดาย สามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่าน
พอถึงนะครับเลขยี่สิบนี่ บ่เกินเลขยี่สิบนะครับรูปลักษณ์แบบนี้
เอานะครับผ่านแล้วผ่านเลยนะครับผม
เอ้ยน่าเสียดายนะครับ ตามลงมา
ตึง
ตึงเวลาสามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้านะครับขอบคุณ
อ้าวขอให้ทุกท่านเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพทีมงานสราชวงศ์บอมเลดาตูตูทำดีที่สุดแล้วสำหรับวันนี้นะครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมสราชวงศ์นะครับทำดีที่สุดแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ